กรกฎาคมนี้
Hilux Revo ทุกคัน
ฟรีดาวน์
ฟรีจัด
ฟรีโอน
ฟรีประกันภัย
ฟรีทุกอย่างอย่างนี้นะครับถึง 31 กรกฎาคมนี้เท่านั้นรีบเข้ามาจองกันนะครับ
ครับรีบเลย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะวันนี้
ครับผม
มาพร้อมคุณหมูเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้เรามีแคมเปญพิเศษสำหรับรถกระบะยอดฮิตของเรานะ
ใช่ครับ
Hilux Revo นะครับ
วันนี้
เดือนกรกฎา
มาเป็นกองทัพเลยนะครับคุณหมู
มาเป็นกองทัพเลยอันนี้จัดเป็นตัวไฮไลท์ให้คุณลูกค้าดูเลยนะครับรถมีเยอะนะ
ครับ
ข้างหน้านี่ก็ Revo ข้างหลังนี่ก็ Revo
ใช่ครับ
หมดเลยนะแต่ว่าตัวนี้คือตัวไฮไลท์อยู่ข้างหลังนะวันนี้เรามีแคมเปญพิเศษอะไรคุณหมู
ใช่ครับสำหรับเดือนกรกฎาคมเลยนะครับนะครึ่งปีแล้วนะครับรถ Exclusive มอบให้เต็มที่เลยเอาไปเลยนะครับดอกเบี้ย 2.99 ตลอดอายุสัญญา 7 ปี 84 งวด
โอ้ยังใช้กับ Revo ได้อยู่นะ
ถูกต้องถูกต้องครับ
เอาละครับ วันนี้ TTB ยังใจดีให้เรานะ
ถูกต้องครับ
7 ปีเราใช้ดอกเบี้ยแค่
2.99
โอ้คุ้มมากนะครับแล้วรถกลุ่มนี้เนี่ยใช้ได้หมดเลยนะดังนั้นคุณลูกค้าถ้าสนใจต้องรีบเข้ามาเลย
ใช่ ครับ นะ
นอกจากนั้นเดือนกรกฎาเรายังมีอีกหลายฟรีให้คุณลูกค้า
ใช่แล้วเอาไปแรกเลยเอาแรกเลยนะครับคุณหมูครับเอาไปเลยนะครับฟรีดาว
เอาฟรีดาวด้วยเพราะวันนี้จัดได้เต็มนะ
ใช่ ถูกต้องครับ
แล้วมีอะไรอีก
ฟรีประกันภัย
โอ้ฟรีประกันภัยให้อีกนะโอ้
เอาไปอีกครับ
ครบหมดเลย
ฟรีอีกฟรีจัดนะครับ
โอ้โห
ฟรีโอนเอาไปอีก
ก็ฟรีทุกอย่างแล้วอ่ะ
ฟรีทุกอย่างเลยนะครับ
อย่างนี้ลูกค้าเครดิตดีเข้ามานี่ก็
ก็เอารถกลับได้เลยครับคุณหมู
เอารถกลับได้เลยนะ
ครับ
งั้นเรามาดูแต่ละคันกันดูนะเรามีหลายแบบหลายรุ่นนะตัวนี้ตัวไฮไลท์เลยตัวท็อปสุด
ครับ
Hilux Revo ตัว
ล็อกโก้
Rocco นี่เท่สุดแล้วนะครับตัวนี้แต่งมาจากโรงงานเลยนะ
หล่อสุดๆใช่ครับ
ปี 2019 นะคันนี้นะครับต้องบอกเลยสภาพสวยมากวิ่งน้อยมากด้วยวิ่งแค่ 50,000 คันนี้สภาพสวยกิ๊บวิ่งน้อยเจ้าของเดียวนะครับคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยราคาสุดคุ้มราคาตอนนี้อยู่ที่ 769,000 บาทเท่านั้นเองนะ
ครับ
ผมบอกว่าราคาคุ้มสุดๆเลย 769,000 บาทตัวนี้ฟรีดาวน์ได้แน่นอน
ฟรีดาวได้แน่นอนแล้วก็ที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับเข้าเงื่อนไขกับทาง TDB แน่นอนนะครับคุณหมูดอกเบี้ย 2.99 เพราะคุณภาพสินค้าเนี่ยผ่านมาตรฐานของ TDB
ตัวนี้รถโดนใจอันนี้เราใช้ได้เลยนะ
นะครับ ถูกต้องครับ
ตัวนี้ผ่อนเดือนละเท่าไหร่
ผ่อนเดือนละ 12,000 บาทตลอดอายุสัญญา 7 ปี 84 งวดเลยครับ
โอ้โหฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 12,000 เท่านั้นเองนะ
ใช่ครับ
คุณลูกค้าฟรีทุกอย่างด้วยรีบเข้ามาจองกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันตัวต่อไป
ครับ ต้องบอกว่าคันนี้นะครับสีโอ้โหแบบหล่อสุดๆนะครับคันนี้
คันนี้เนี่ยเด่นมากนะสีน้ำเงินเนี่ยปกติหายากเหมือนกันนะ
โอ้โหใช่ครับ
ตัวนี้เป็นตัว Prerunner ตัวท็อปเหมือนกันนะครับเป็นตัว
ครับ
G ตัว G Prerunner ก็คือออปชั่นจัดเต็มมาเลยแล้วนี่แต่งมาครบๆเลยนะตัวนี้เรารีวิวไปแล้วฝาท้ายเป็นไฟฟ้าด้วย
ครับ ใช่ครับ โอ้โห
นะครับ เลขไมล์นะครับตัวนี้รถปี 2018 นะเลขไมล์ 100,000 ถ้วนๆ 100,000 กับอีก
ครับ
9,000 วิ่งน้อยถ้าถามเฉลี่ยแล้วปีหนึ่ง 20,000 กว่าโล
20,000โลครับ
นะวิ่งน้อยมากนะครับแล้วสภาพแบบนี้กริบๆเลยนะครับการันตีนะครับตัวนี้ก็สามารถใช้รถโดนใจได้เช่นกัน
ถูกต้องครับผ่านมาตรฐานเหมือนกันครับคุณหมู
ตัวนี้ ราคานี่เราตั้งอยู่แค่ 669,000 บาทเท่านั้นเอง
ครับ ผ่อนเดือนละ 10,000 บาทเท่านั้นเองครับ
อันนี้คุ้มมากๆนะครับ10,000 เดียวนะครับคุณลูกค้า ได้หล่อๆแบบนี้ไปเลยนะตัวนี้ออปชั่นเต็มตัวท็อปเลยนะครับ
ใช่
ตัวนี้ใครหาอยู่รีบเข้ามานะ คนทักมาเยอะด้วยคันนี้
ใช่ครับ
ต่อไปตัวนี้สียอดนิยมเหมือนกันสีขาวเป็นตัว 2.4 ตัว E plus นะ Prerunner ก็คือออปชั่นเนี่ยตัวรองจากตัวนี้นิดหนึ่งนะแต่ว่าได้สีขาวเท่ๆแบบนี้นะครับ
ครับ สียอดนิยมเลยนะครับคันนี้
ตัวนี้ได้ปีใหม่นะปี 2020 เลยนะปีนี้ปี
ว้าว
2020 ใครหารถปี 2020 อยู่ปีใหม่ๆคันนี้ได้เลยนะครับ
ครับผม
รถคันนี้ ราคาเราตั้งขายอยู่เพียงแค่ 689,000 บาท
ใช่ครับ นะ
ผ่อนเท่าไหร่ครับคุณหมู
ก็ผ่อนเดือนละ 10,000 เหมือนกันนะครับคุณหมูครับ
อ่ะ อย่างนี้สบายๆเลยนะ
ฟรีดาวน์ได้เลย
ได้เลยนะ
เอาไปเลยนะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยฟรีดาวน์อีกโอ้โห
นั้นคุณลูกค้ารีบเข้ามาเนี่ย10,000 เดียวนะครับคุณลูกค้าสามารถครอบครองรถคันนี้ได้เลยนะสีขาวหล่อๆแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ ครับผม
อ้าวเรามาดูไล่เรียงกันนี่4ประตูเนี่ยเรามีให้หมดนะมีทั้ง auto มีทั้ง manual มีหมดนะครับตัวนี้ก็เช่นกัน4ประตูอีกคันหนึ่งนะตัวนี้เป็นตัว E นะ
ใช่ครับ
หน้าตาเขาจะเป็นแบบไฟไม่ใช่โปรเจคเตอร์อย่างที่เราเห็นนะเป็นตัว E แต่คันนี้วิ่งน้อยจริงนะคันนี้วิ่งอยู่
คันนี้ 50,000 เองคุณหมู
59,000 อันนี้ให้ดูเลยนะ 59,000 ปี 2019 นะครับ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยก็คุ้มและประวัติดีมากนะสภาพสวยกริบเลยนะครับใครหาอยู่รีบเข้ามาเลยนะครับ ผ่อนเท่าไหร่
ผ่อนเดือนละ 9,000 เท่านั้นเองนะครับ
ราคา 649,000 บาทผ่อนเดือนละ 9,000 เท่านั้นเองนะ
9,000 เท่านั้นเองนะครับ
ใครหาอยู่คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ
เพราะคันนี้เข้ามาตรฐานของ TTB รถโดนใจได้เลยนะครับ
แน่นอนเลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะอ้าวต่อไปเรามาให้ดูแคปกันมั่งแคปก็มีนะครับไม่ใช่มีแค่4ประตูตอนนี้ช่วงหลังๆลูกค้ามาถามเรื่องแคปเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะแคปตัวนี้เราเป็นตัวแคปตัว 2.4 ตัว E plus Prerunner นะครับอย่างที่เห็นนะ top option แล้วนะครับตัวนี้ราคาเท่าไหร่คุณหมูราคาโดนนะ
นะราคานะครับ 589,000 บาท
589,000 บาทวิ่งอยู่
ใช่
60,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะสภาพแบบนี้นะคุณลูกค้าดูเลยนะเป็นแคป Open Cab นะครับ Prerunner เปิดได้ใครหาแคปใช้งานคันนี้วิ่ง 60,000 กว่าโล
ใช่ครับ
นะแล้วก็ผ่อนเดือนละเท่าไหร่
ผ่อนเดือนละ 9,000 บาทที่สำคัญนะครับ ปกติดอกเบี้ยรถกระบะแคปเนี่ยดอกเบี้ยจะสูงนะครับแต่อันนี้สามารถใช้แคมเปญรถโดนใจได้ก็คือ 2.99 เท่านั้นเอง
ประหยัดไปผมว่าต้องมี5 บาท
ต้องมีครับ
ประหยัดไป5 บาทแน่นอนนั้นคันนี้คุ้มมากนะครับเรื่องประหยัดเรื่องดอกเบี้ยคันนี้คุ้มกว่า4ประตูอีก
ใช่ครับ ใช่
นะประหยัดไปเยอะเลยผ่อนนี่สบายๆเลยนะ
9,000 บาทเท่านั้นเองไม่ต้องดาวเลยนะ
9,000 บาท คุณลูกค้า 9,000 คุณลูกค้าได้ยกสูงหล่อๆแบบนี้นะรีบเข้ามาคันนี้ก็เช่นกันคันนี้เนี่ยเป็นตัว
ครับ
ตัว E Plus Prerunner เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยวิ่งน้อยกว่าอีกนะ
ครับ
สีดำนี่วิ่งอยู่แค่ 45,000 วิ่ง
40,000
45,000 นะครับคันนี้
โห
สุดๆ นี่เราบอกแล้วเราคัดสรรรถมาให้คุณลูกค้าดูหมดเลยนะ คันนี้วิ่งน้อยมากนะครับ 40,000 กว่าโล ปี 2019 นะ
ครับ
ผ่อนเท่าไหร่คุณหมู
คันนี้ก็เดือนละ 9,000 บาทเหมือนกันนะครับ
เนี่ย 9,000 บาทคุณลูกค้าได้หล่อๆนะ ไม่ว่าสีขาวสีดำคุณลูกค้าเลือกได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
สวยๆแบบนี้นะฮะเป็นตัว E Plus Prerunner ด้วยนะ สภาพกริบๆหมดนะ รถอีกคันตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่เรียกว่าบางทีคุณลูกค้ามี budget ที่อยากจะหารถ 4 ประตูเตี้ยใช้
ใช่ครับ
คันนี้ก็น่าเลือกนะ ตัวนี้เป็นตัว Hilux Revo 4 ประตูนะครับ อันนี้เป็นตัวเตี้ยนะ ตัวเตี้ยธรรมดา แต่ตัวนี้จะบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นปี 2019 เลยนะ 2019 ซึ่งวิ่งอยู่ 97,000 วิ่งน้อย
โห วิ่งน้อยมากนะครับ
ตัวนี้แคมเปญใช้ได้แน่นอน
ใช้ได้แน่นอนนะครับ เมื่อกี้เรามี 12,000 19,000 คันนี้เอาไปเลยครับ 8,000 ครับ
8,000 นะครับ
8,000 นะครับผ่อน 8,000
8,000 ได้ 4 ประตูตัวนี้นะ ปี
ใช่
2019 นะครับ รถคันนี้สภาพสวยจริง ๆ นะ ผมบอกเลยวิ่งคุณหารถวิ่งอยู่ 90,000 กับนะรถ 4 ประตูอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้จริงๆก็หายากมากนะครับตัวนี้รีบเข้ามาดูกันนะครับ
หายากมากครับ
ส่วนสุดท้ายนี่ก็เป็นแคปต้องเรียกว่าเป็น 2.4 ตัว J Plus นะ ตัว Z Edition
คันนี้ ใช่ครับต้องบอกว่าเหลือคันสุดท้ายแล้วนะครับคุณหมู
ตัวนี้ได้ Z Edition เหลือคันสุดท้ายแล้วด้วย
เพราะผมเข้ามาเยอะแล้วก็เรียบร้อยไปหมดแล้วนะครับเหลือคันสุดท้ายใครที่อยากเป็นเจ้าของบอกได้เลย
ตัวนี้เป็นปี 2019 เหมือนกันนะ
ถูกต้อง
แล้วต้องบอกเลยนะว่ารถพวกกลุ่มนี้เนี่ยมาไวไปไวนะครับ วิ่งอยู่แค่ 82,000 ผมบอกแล้วว่ารถที่นี่คัดสภาพทุกคัน คัดเลขไมล์คัดประวัตินะครับ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าอยากจะหาคันนี้คันนี้ขายอยู่แค่ 479,000บาท
ครับ
ผ่อนเท่าไหร่
8,000 บาทเท่านั้นครับ
8,000 บาทแล้ว save ดอกเบี้ยไปเยอะนะ ตัวนี้
ใช่ครับ
save ดอกเบี้ยได้ประมาณ 5 บาทแน่นอน
ใช่ครับ
นะ 8,000 คุณลูกค้าได้แล้วงั้นเราเริ่มต้นซื้อผ่อนรถกลุ่มนี้เนี่ยได้ตั้งแต่ 8,000 ขึ้นมาเลยนะ
ถูกต้องครับ
ไล่จนถึง 12,000 คุณลูกค้าเลือกเอาเลยนะครับ รถสวยๆนะมีให้เลือกอีกเยอะเลยนะที่ Exclusive Motor ของเราโดยเฉพาะแคมเปญเดือนกรกฎาคมนี้นะรีบเข้ามาจับจองกันนะครับ วันนี้ถึงแค่
31 กรกฎาคมแค่นั้นเอง
จบแล้วจบเลยนะครับดอกเบี้ย
นะครับ
2.99 นะครับ
ใช่เดือนสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับคุณหมู
84 งวด <laughs> เราบอกเดือนสุดท้ายหลายทีเราก็ขอเขาอยู่เรื่อยนะแต่ว่าธนาคาร
ใช่ครับ
TTB ก็ใจดีให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณลูกค้ารีบเข้ามาจองกันนะครับ Revo มีให้เลือกเยอะแต่มาไวไปไวรีบตัดสินใจกันนะครับ เอาล่ะ รถสวยๆ มีให้เลือกเยอะที่ Exclusive Motor นะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็
ถูก ต้องครับถูกต้องครับ
Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการจะหารถในเดือนกรกฎาคมรีบมาจองกันนะครับ บอกได้แค่นี้นะครับเอาละครับ ฝากกดกระดิ่งติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ที่เข้ามาที่ Exclusive Motor ของเราทุกๆวันครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวคันที่สอง
มาดูคันนี้โหคันนี้แบบ
มันมาแล้ว
ผมต้องขึ้นก่อนนะ
ขึ้นดีกว่านะ มันมาแล้ว กรกฎาคมนี้
เอา
เดี๋ยวเอาเนี่ย
เรา
5 minutes later.
กรกฎาคมนี้
ฟรีดาว
ฟรีจัดฟรีโอนแล้วก็ฟรีประกันด้วย เดี๋ยวฟรีประกันหัวเราะ แล้วก็ฟรีประกันด้วย เอา
หมดอ้าว อันนี้ฟรีประกันเป็นฟรีสุดท้ายแล้วพี่ครับ
เดี๋ยวเงียบเนี่ย Hilux Revo ทุกคันไอ้เดี๋ยว กรกฎาคมนี้ก่อนเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ